เผยเคล็ดลับนะคะที่จะทำให้ลูกค้านะคะ เกิดความไว้วางใจค่ะ แล้วโอนเงินให้เรานะคะ เพื่อซื้อสินค้าภายในสามนาทีนั่นเองค่ะครูบินี่มีเทคนิคแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งครูบินี่นะคะจะทำโปรไฟล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok คือพูดง่ายๆว่าทุกสื่อโซเชียลรูปโปรไฟล์ของครูพี่นี่นะคะ จะดูรวยจะดูหรูจะดูมีชาติตระกูลมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เวลาที่เรานะคะทำออนไลน์ รูปโปรไฟล์เนี่ยคนเขาดูเขาจะเห็นเราจากรูปโปรไฟล์ก่อนเพราะฉะนั้นต้องเลือกรูปถ่ายรูปให้สวยที่สุดนะคะ สวยจนแบบเจอตัวจริงเนี่ยจนจำแทบไม่ได้ยิ่งดีค่ะ ข้อที่สองนะคะครูพี่นี่ก็จะโพสต์แล้วก็เดินเดินทุกสื่อโซเชียลเนี่ยให้ดูนะคะว่าเราเนี่ยดูแพง ไม่จำเป็นต้องใช้ใส่เสื้อผ้าแพงแต่ดูดีมีชาติตระกูลนะคะทำให้เขาเกิดความไว้วางใจว่าถ้าเขาโอนเงินมาให้เราไม่ต้องกลัวว่าเงินนั้นจะหายนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อเขาได้คุยกับเราปุ๊บอะครูพี่นี่นะคะ ก็จะแสดงความเป็นมืออาชีพ ให้เขารู้สึกไว้วางใจ ให้เขารู้ว่าเขาอะมีปัญหาอะไร แล้วเราจะใช้สินค้าเราช่วยแก้ปัญหาให้เขาอย่างไร และมักจะตบทิ้งท้ายว่าไม่ต้องซื้อกับเราก็ได้ ไม่ต้องซื้อกับครูดีนี่ก็ได้นะคะ สามารถไปซื้อกับใครก็ได้ แต่ปัญหาของคุณต้องแก้ไขด้วยสินค้าประมาณนี้ประมาณนี้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วพอเราพูดแบบนี้ส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าก็จะไว้ใจเชื่อใจเรา เพราะเราไม่ได้ไปบีบบังคับ หรือไปโน้มน้าวให้เขามาซื้อกับเรา แต่พูดให้ความรู้เขาเปรียบเสมือนเราเป็นเราเป็นผู้เชี่ยวชาญหลังจากนั้นนะคะ เขาไปกลับไปส่องรูปไปส่องโปรไฟล์เสร็จสุดท้ายโอนทุกรายค่ะ ที่ได้คุยกับครูพี่ดีนี่นะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ บอกเลยค่ะว่าได้ผลแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าจะเอาอะไรมาแบ่งปันค่ะ